เมนูชายแดนวันนี้นะครับ เราจะทำ เป็นเมนูผัดผักบุ้งไฟแดงนะครับ แล้วก็ทอดหมู ผักบุ้ง
น้ำจิ้มไก่เหลือวะ
ลงกระทะเรียบร้อยพร้อมปรุง ขาดไม่ได้ก็คือ ตำมะละกอตำส้มนะครับ พูดง่ายๆคือขาดปลาร้าไม่ได้นั่นเอง อันนี้เสียหมูสามชั้นนะครับ หมูสามชั้น อันนี้ที่ไม่ได้หั่นเป็นชิ้นเล็กอันนี้ไม่ใช่ว่าขี้เกียจนะครับพอดีว่าเราอยากกินแบบนี้ ทอดแบบชิ้นใหญ่ๆเอา เสร็จแล้วนะครับพ่อครัวพร้อมหั่นเดี๋ยว เรียบร้อยแล้วนะกับข้าวเรา ประมาณนี้ผัดผักบุ้งส้มตำ แล้วก็หมูทอดเมื่อกี้นะครับ มี สองแบบ อันนี้แม่ให้มาเมื่อเช้า แล้วก็น้ำจิ้ม น้ำจิ้มน้ำจิ้ม ฝีมือการซอยกระเทียมนะครับ นี่